ห่างหายไปกันหลายวันเนาะกับที่ผมหายไปประมาณ ห้า วันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกผมติดเกม Persona สาม นะครับแล้วก็บวกกับคลิปใหม่มันต้องใช้การระดมความคิดที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะเนาะ วันนี้เนื้อหาที่ผมจะนำมา present ก็คือเรื่องของการที่เกี่ยวกับ Rover เลยนะครับแล้วก็บางทฤษฎีเนาะที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Rover เนี่ยเขาน่าติดตาม แล้วก็ Redemption Arc ของเขาเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับอ่ะไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะ Mister Fantasy เอาจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Rover ตั้งแต่ patch ที่เราเล่นมา หนึ่งจุดศูนย์ จนถึงปัจจุบัน ผมแปลกใจมากเลยนะที่เราเจอข้อมูลเกี่ยวกับ Rover น้อยมากนะครับในความทรงจำของผมเนี่ยมันมีแค่ประมาณสาม patch เองมั้งในช่วง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Rover กับเรามา ข้อมูลแรกที่ผมพอจะจำได้ก็คือการที่ว่าแล้วมันน่าพอยถึงก็คือ ทฤษฎีการที่เกี่ยวกับการ reset ของ Rover เนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่ว่า Rover เนี่ย reset ด้วยตัวเองไม่ได้ มันต้องพึ่งพาคนอื่นในการ reset ก็คือเทพธิดาคนนั้นที่ผลักเขาลงมาใช่ไหมอ่ะนี่ก็คือหนึ่งอย่างแล้วที่ผมมองว่า Rover เนี่ย reset ด้วยตัวเองไม่ได้นะครับสองก็คือการที่ว่า Rover เนี่ยมีชื่อว่า Lord Arbiter ก็คือตอนที่เราได้ข้อมูลจาก patch หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมว่าเขาคือเหมือนกับเป็นผู้ปกครองนะครับหรือผู้คอยดูแลโซลิสแห่งนี้นะอีกจุดหนึ่งเนี่ยผมผมรู้สึกไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมจำได้ว่าผมเล่นในเรื่องเกมนี้เนี่ยสองรอบนะครับคือผมเล่นในเรื่องหลักแล้วก็ ไอ ไอ ดี Free to Play เนาะ อ่าคลิปใหม่เกี่ยวกับ ไอ ดี Free to Play มาเร็วนี้นะครับอ่าใน ไอ ดี Free to Play เนี่ยผมจำได้ว่าผมเล่นแล้วมันมีคำพูดหนึ่งที่ว่า Rover เนี่ยโดน reset นะครับก็คือโดนอ่า start over เพราะว่าสภาพจิตใจของ Rover เนี่ยมันไปไม่รอดแล้วนะครับก็คือ mental breakdown นั่นแหละจุดนี้เนี่ยน่าพูดถึงเป็นอย่างมากเนาะเพราะว่าตัวคนที่มีพลังบวกเยอะขนาดนี้อย่าง Rover เนี่ยเราได้รู้จักเขาแล้วใน patch สองจุดห้า ถูกไหมเขามีพลังบวกเยอะมากเป็นคนที่มีความคิดที่ในแง่ที่ดีโลกสวยนะครับแล้วต้องการที่จะทำให้อ่าประวัติศาสตร์นี้ก็คือทำให้ผู้คนในโซลิสเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขเนาะเล่นด้วยการกำจัดพวกเทอร์เรียนทิ้งไปนะครับมันมันต้องทำอะไรขนาดไหนทำไม Rover มันถึง mental breakdown วะถึงกระทั่งต้องให้ตัวของเทพธิดาเนี่ย reset เขาอีกรอบหนึ่งนะครับจุดนี้เนี่ยผมจะขอพูดไปถึง สองจุดห้า เลยแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของการที่ว่ามันมีบทสนทนาหนึ่งที่ไม่ไม่บทสนทนาหนึ่งหลายอันเลยที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่โพโลวาคุยกับ Rover เนาะหนึ่งในจุดที่ผมรู้สึกว่ามันน่ามาพูดถึงก็คือเรื่องของการที่ว่าตอนที่ Rover พูดกับพาโลวาว่าเธอไม่เข้าใจคุณค่าของชีวิตเลยแม้แต่น้อยอะไรเงี้ยอ่ะผมก็ <laughs> คือใช่ผมรู้ว่าฟังดูตลกเว้ยแต่แบบผมรู้สึกว่า Rover มันเป็นคนที่เข้าใจอ่ะเข้าใจคุณค่าของชีวิตจริงๆจาก patch ก่อนๆที่เราเล่นกันมาเขาเป็นคนที่ให้คุณค่ากับชีวิตของคนอื่นมากๆนะอ่ะแบบนั่นแน่นอนแหละเขาเป็นคนที่โลกสวยใช่ไหมล่ะต้องการจะช่วยทุกสิ่งเอาไว้อะไรประมาณนี้ แต่พอโดนพาโลวาสวนเข้ามาว่าคุณเองก็ไม่เข้าใจที่ที่ความตายอยู่เคียงข้างกับมนุษย์เหมือนกันอ่ะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า Rover มันไม่ได้เถียงอะไรกลับไปเลยแน่แหละมันก็มันไม่เข้าใจอะไรเหมือนกันเขาไม่ได้รู้ตรงส่วนนั้นแล้วผมมองว่าเนี่ยคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของ Rover ผมมองว่า Rover มันพยายามที่จะช่วยมนุษย์โดยการกำจัด Tacet Discord ออกไปใช่ไหมกำจัดเทอร์เรียนอะแต่ทีเนี้ยผมมองว่าวิธีของ Rover มันไม่ work เว้ยคือ การกำจัดเทอร์โนเดียนออกไปมันโอเคแต่เทอร์โนเดียนมันอยู่ได้ด้วยความที่ว่าอารยธรรมมันยังอยู่นึกออกปะนั่นหมายความว่าอะไรตราบใดก็ตามที่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตยังอาศัยอยู่บนโซลาริสเทอร์โนเดียนมันก็จะ spawn ขึ้นมาเรื่อยๆเว้ยเพราะอารยธรรมมันยังคงอยู่ไงดังนั้นวิธีที่ Rover ใช้เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับการยืดเวลาไปเรื่อยๆเทอร์โนเดียนตัวนี้ตายไปแล้วไงอ่ะเดี๋ยวมันก็มีเทอร์โนเดียนตัวใหม่มาแทนเผื่อจะเก่งกว่าด้วยวิธีของ Rover มันเลยแบบมันเหมือนกับการยืดเวลามันไม่มันไม่ work เว้ยนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่า Rover ที่เราเจอตอนเนี้ยมันคือ Rover ที่เพิ่งกลับมา reset ได้ใหม่ถูกไหมอ่ะ ดังนั้นทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องของการที่ว่า Rover คือผู้นำของแฟกซิดัสมันเลยมีมูลขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าถ้านี่คือเส้นทางแรกที่ Rover เลือกก็คือการกำจัดเทอร์โนเดียนโดยการประสานงานกับแบ็กชอแล้วก็หน่วยงานอื่นๆไปเรื่อยกำจัดเทอร์โนเดียนกำจัดทาเซตดิสคอร์ดไปเรื่อยใช่ไหมแล้วมันไม่ work การเลือกเส้นทางใหม่ก็ถือว่า make sense ถูกไหมอ่ะตรงนี้แหละผมเลยมองว่าถ้าวิธีสายขาวอย่างการทำแบบนี้ของ Rover มันไม่ work อะสายดำอย่างแฟกซิดัสอาจจะได้ผล อ่ะ สิ่งที่พอโลว่าพูดเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า Rover เนี่ยไม่เคยเข้าใจตัวตนที่อยู่ใกล้เคียงกับความตายก็คือทาเซตดิสคอร์ดถูกไหมดังนั้นในอนาคตเนี่ยถ้า Rover วิธีนี้ไม่ได้ผลจริงเราอาจจะได้เห็น Rover นะครับที่เขาศึกษาเกี่ยวกับทาเซตดิสคอร์ดก็ได้และสร้างองค์กรหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าแฟกซิดัสเนาะแง่แหละมันคือ keyword ที่เขาพูดไว้ตลอดอยู่แล้วก็คือว่า Rover เนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าวิธีที่เขาเดินอยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลก็ต้องไปที่วิธีถัดไปใช่ไหมตรงส่วนนี้แหละที่ผมค่อนข้างเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ถึงจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันมัน make sense อะเพราะว่าวิธีปัจจุบันน่ะถ้าเราคิดกันตามตรงเลยเรารู้แล้วว่ามันไม่ work เว้ยมันมันจะต้องมีสักจุดหนึ่งที่ Rover มันมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ไหวอะเพราะว่าเทอร์เดียนมัน spawn เรื่อยๆใช่ไหมล่ะดังนั้นเปลี่ยนจากการสู้กับมันเป็นการทำความเข้าใจกับมันจะเร็วกว่าโดยดั้งเดิมเนี่ยผมมองว่าจุดประสงค์ของแฟกซิดัสเนี่ยมันค่อนข้างกำกวมอยู่อย่างหนึ่งนะคือแฟกซิดัสเนี่ยจุดประสงค์เขาคือการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าเทพเจ้านะครับคำว่าเทพเจ้าตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันหมายถึงว่าเทอร์โดเดียนหรือว่าหมายถึงเซนติเนลหรือหมายถึงอ่าตัวตนอย่างอื่นใช่ไหมคือพอมันเป็นจุดประสงค์แบบนี้มันกำกวมตรงที่ว่าแล้วมึงจะสร้างตัวตนนี้ขึ้นมาทำไมอ่ะสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดเทอร์โดเดียนสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดเซนติเนลแล้วทำทำไมเราเราไม่รู้จุดประสงค์ของแฟกซิดัสเลยนะครับบางคนบอกว่าอ่ะสร้างขึ้นมาเพื่อยึดครองโลกมึงจะยึดครองโลกทำไมอ่ะก็เดี๋ยวโลกก็โดนลาเมนลุกลานอยู่ดีอ่ะแบบมันมันเลยผมว่าผมมันเลยไม่ make sense ไปปัจจุบันอ่ะเรามีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับผมยังไม่อยากจะ สรุปอะไรที่ นำพาคุณไปสู่จุดที่มันคิดมากเกินไปแล้วกันเอาไว้ตรงนี้พอนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าพูดถึงมากๆก็คือเรื่องของการที่ว่า Rover in the past นะครับตรงนี้นะเป็นส่วนที่ผมคิดมานานมากเลยเว้ยคือ Rover reset มาแล้วกี่ครั้งนะครับคือในปัจจุบันที่เรารู้ข้อมูลเนี่ยผมจำได้ว่าจูเอตเนี่ยเคยพูดกับเราว่า Rover เนี่ย reset มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมก็คือตอนที่เขาสภาพจิตใจย่ำแย่เกินไปจนนั่ง reset ได้มาเจอกับจูเอตใน patch หนึ่งจุดหนึ่งใช่ป่ะอ่ะตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าโอเค Rover reset แล้วแค่ครั้งเดียวถูกไหมเราเราเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่พอมาเจอกับโพโลวาปุ๊บโพโลวาบอกว่า คุณมีความเป็นไปได้ตั้งหลายอย่างการ reset นับครั้งไม่ถ้วนกับชีวิตที่ยาวนานนั้น นี่คือสิ่งที่คุณตัดสินใจเหรออะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเอ๊ะเอ้า Rover ไม่ได้ reset ครั้งเดียวเหรอหรือว่า Rover มัน reset หลายครั้งวะหรือเพราะว่าพอโลว่าแค่หมั่นไส้ก็เลยพูดว่ามึงมีอายุตั้งนานเสือกทำอะไรโง่ๆแบบนี้อะไรอย่างงี้แบบอะไรสรุปใครถูกใครผิดข้อมูลตรงนี้มันยังมันยังไม่ได้ชัดเจนมากว่า Rover reset กี่ครั้งมันเลยทำให้ตรงจุดที่ว่าไอ้ Rover in the past ที่เราคุยกับเขาใน Black Shore อ่ะ มึงคือ Rover คนไหนวะมันคือ Rover คนนี้คนก่อนเราหรือ Rover คนก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเรายังไม่รู้จุดชัดเจนว่า Rover reset แล้วกี่ครั้ง Rover in the past คนนั้นคือหมายถึงอดีตคนไหนอะไรเงี้ย คำสัญญาที่ Imperator ให้ไว้กับ Rover คืออะไรเราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า Imperator บอกว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละผ่านไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันมันมีหลายปมเกินไปที่ณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เฉลยออกมาแล้วเนื้อเรื่องของเกมมันก็ขยันเสิร์ฟแบบปัญหาของแต่ละเมืองให้เราก็ไม่รู้สักทีว่าเอาเชื่อแล้ว Rover มันเป็นใครมันมาจากไหนมันมีข้อมูลอะไรอะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยณปัจจุบันที่เราพอจะคาดหวังได้ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลสุดท้ายนะครับที่ Imperator เนี่ย ให้ไว้แล้วคาเทียไปเจอพอดีนะครับ แต่เรายังไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าใน สองจุดห้า มัน present ในเรื่องของ Phrolova อย่างเดียวอ่ะต้องรอ patch ต่อไปเนาะมันมีอะไรน่าสนใจออกมาบ้างผมก็นั่งรออ่านอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับ Rover เนาะเพราะตอนนี้ในเรื่องของ Rover มันน่าสนใจมากตอนนี้คือคนทั้ง commu เกลียด Rover หมดเลยจากเหตุการณ์ของ Phrolova ใช่ไหมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจ Rover ได้มากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้คนกลับมารักตัวเอกนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมันมันต้องมีเหตุผลดีๆแหละไม่งั้น Rover มันไม่งั้นการปูบทของ Phrolova เนี่ยมันจะสูญเปล่าเนาะการที่เธอโกรธ Rover ที่เธอหายไปไหนไม่รู้นะครับ Rover มันต้องมีเหตุผลดีๆที่มันหายไปนั่นแหละก็รอติดตามชมได้เนาะใน patch ต่อไปหรือเปล่า สองจุดหก เราจะกลับไปที่เซปติมอนก็ช่วงนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะเหมือนกันนะคือทั้งเรื่องของตัวละครใหม่แล้วก็อะไรต่างๆนะแต่ว่านั่นแหละหลายคนก็พูดถึงไปแล้วนะผมคงไม่ต้องทำคลิปอะไรมากมาย ก็วันนี้ไปละเจอกันนะ